สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า SurZeus นั่นเองนะครับเกมนี้เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจาก Dayz หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะจากที่เขาว่ากันนั่นเองผู้ชมครับเกมนี้สามารถเล่นอ่าโซโล่คนเดียวที่เป็น single player ได้แล้วก็ multiplayer กับผู้เล่นอื่นได้นั่นเองผู้ชมครับมาพร้อม map แบบ Open World นะครับก็จะเป็น map แบบนี้เลยนะอันนี้เราอยู่ด้านในนะครับนะ ไม่สามารถทำอะไรมากนักได้นะไอ้ เอ็น พี ซี นะครับสามารถทำการซื้อขายไอเทมต่างๆได้นะ ไอเกมเนี้ยมันคล้ายเกมหนึ่งอะที่มันเกี่ยวกับพวกกัมมันตภาพรังสีอะแต่ผมชื่ออ่านึกชื่อเกมไม่ออกอะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับนะ เออ อารมณ์มันประมาณนั้นอะ อืม เราหยิบได้ไหม ไม่ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปบริเวณด้านนอกกันนะครับวิ่งเร็วได้นะ อ่า ทางนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับนี่ลองเข้ามาเล่นนะบรรยากาศกราฟิกในเกมถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะตัวเกมยังเป็นแค่ Alpha Test เท่านั้นยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นมือถือบางรุ่นอาจจะไม่รองรับแล้วก็อาจจะเล่นแล้วหลุดมีสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ดูแผนที่ดิเราจะวิ่งไปไหน อ่าไอ้ตรงนู้นมี เฮ้ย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  มันมืดแล้วมันเอาเลยเหรอ มันจะมีพวกสัตว์ประหลาดแล้วก็มีพวกซอมบี้อยู่อะครับน่ะมีซอมบี้เห็นปะ เนี่ยมีซอมบี้อยู่นะครับ เนี่ยแล้วเวลาที่มันมีซอมบี้แบบเนี้ย เราจะทำอะไรได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซอมบี้อยู่โคตรไกลเลยนะแต่ว่าเสียงแม่งมาใกล้ๆเรานะครับ ประตูบ้านเข้ามาได้อีก เอ่อเดี๋ยวหาสำรวจกันคือมันต้องหาของนะครับเนี่ยแบบเนี้ย ซอมบี้มันก็เดินรอบๆนี้แหละ ตู้คอนเทนเนอร์โอ้ไม่เจ้า เยอะจังฟะ อ่า มีของไหมเนี่ย เก็บมาก่อน ซอมบี้มันอยู่เยอะไปหมดเลยท่านผู้ชมครับผมว่าเข้าไปแบบ น่าจะไปฟาร์มยากนะเดี๋ยวลองต่อสู้กันนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเป็นช็อกครับนี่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 ช็อกรัวๆครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ <laughs> โอเค เรียบร้อยมัน drop อะไรไหม drop ของมานิดหน่อยนะครับคือถ้าถ้าแบบเนี้ยพอสู้ได้นะคือซอมบี้มันไม่ตีเราเท่าไหร่ อ่ะฝนตกรวยนะ มา เนี่ย คือถ้าแบบนี้แบบเอ่อชิลเลยนะครับ เพราะว่าอ่าตัวค่ายเกมนะครับเขาไม่ใช่ตัวค่ายเกมนักพัฒนาเขายังไม่ได้ ปรับ เอ ไอ อะไรมากนะครับ ตอนที่เราต่อสู้นะ เออ ถือว่าแบบเฮ้ยแบบนี้ดีชิลเลยครับ ฟาร์มแบบชิลเลย เอาเอาเอาปิดอันนี้กัน มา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  เนี่ยคือมันตีเราไม่ได้ไง ถ้าแบบเนี้ย อันนี้มันตีเราแล้ว แต่ถ้าถ้าเราชกเขาอยู่อะครับ มันตีเราไม่ได้นะ เออ แต่เสียเวลาหน่อยนะครับ เอาอันไหนวะเนี่ย อ่ะ กินยาเข้ามานิดนึงนะครับ อืม มีของนิดหน่อย เฮ้ย มีตัวอยู่ตรงไหนอีกนะครับ มามามา ชิวๆครับ ชิวๆ ชิวๆไปเลย ชิวๆไปเลย อ่า เรียบร้อยครับ ได้ของ <laughs> อ่าฮะ อืม เดี๋ยวเราหาของแถวๆนี้ก่อน ตัวบ้านอ่ะ มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มันมี ซอมบี้อยู่ตรงไหนบ้าง เอาเฮ้ยติด อ่า ยังมีตรงนู้นอยู่นะครับ เอาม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 า เสียงอยู่ไกลเอ้ย มีสองตัวว่ะ มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว สู้มัน สู้มัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาไอ้ขวานนะครับ มา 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 แบบนี้โคตรชิวอ่ะ อ่า โอเค มีของอื่นๆบ้างไหม มันคือของเราเต็มแล้วเปล่า นี่ไงมันจะวิ่งมาอีกตัวหนึ่งครับ มันมาจากไหนกันนะ ไม่ใช่ว่ามันเกิดเร็วนะ มันเกิดเร็วไม่น่าใช่นะครับ มันโดของได้เลยเหรอเนี่ย เห็นมันขึ้นคำสั่งโดของมา อืม นี่ไง ขวานเอามาใช้หน่อยนะครับ คลิปแล้ว มา ทีนี้มาเจอกันหน่อยนะครับ จริงๆ มีคำสั่งคราฟด้วยไหม มีของ เอ่อ มีคำสั่งเกี่ยวกับการคราฟของต่างๆด้วยนะครับนะ เออ แล้วก็ที่ค่ายเราอะครับ ที่ เอ็น พี ซี ที่เราอยู่บริเวณตรงนี้ครับ ที่ safe zone เนาะ มันมีพวกร้านขายของจาก เอ็น พี ซี ด้วยนะครับนะ บ้านเนี่ยเหมือนเขาทำมาแบบ เขาเรียกอะไร ทำมาเฉยๆอะ มันไม่ มันเข้าไม่ได้อะ เออ เนี่ยมันเป็นแค่โครงโล่งๆเลย ก็อย่างที่ผมบอกไปอะครับว่า ตัวเกมมันยังเป็นตัวอัลฟานะครับ มันยังไม่ได้พัฒนาอะไรอีกหลายอย่าง แล้วก็มีการกระตุกด้วยนะ มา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  อ้าว โอ้โหขวานแม่งแรง คือมันแรงเกินไปเหรอ แรงซัดสงสารซอมบี้เลย ท่านผู้ชมครับ เอช พี มัน ไหลเป็นน้ำเลยว่ะ ทำอย่างไรดี <laughs> ไม่รู้ว่าโดนพิษหรือว่าโดนรังสีอะไรบางอย่างนะครับนะเดี๋ยวขึ้นมาด้านบนก่อนดิ นะขึ้นมาที่ถนนละ แต่เรามียาอยู่ประมาณสามขวดนะครับก็ น่าจะหิวได้ประมาณหนึ่งมั้งตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนเหรอ คือมันต้องพยายามสำรวจนะครับแล้วก็หาของต่างๆนะเกมนี้มันจะมีของตกอยู่ตามแมป แล้วก็บ้านที่เราสำรวจเมื่อกี้นะครับที่มีพวกเราซอมบงซอมบี้หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ เราเดินมาตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วสะพานขาดถ้าเราโดดลงไปเราจะเรียบร้อยไหมขาดไหม เอาเอากระตุกคือยิ่งเล่นยิ่งกระตุกนะครับเนี่ยเรามีโดบแค่นี้แหละนะครับ อ๋อมันหิวอาหารหรือเปล่าวะ เออมันน่าจะหิวนะครับ แล้วของกินเราแทบจะไม่มีเลยนะ มันหิวอาหาร เอช พี น่าจะลงรัวๆเลยนะครับ มีแค่ ยาเท่านั้นที่ช่วยได้นะตอนนี้นะ คือทำอะไรมาได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นเวลากลางคืนแบบนี้โหแล้วแบบ หาอาหารไม่เจอเลยนะเจอมาแค่กระป๋องน้ำอันเดียวใช่ไหม อ่าอันนี้ลงมาปุ๊บ นี่อันนี้ก็ เอ บี ซี ใช่ไหมฟันได้ไหม ไม่ได้เนาะ เฮ้ย เจออาวุธแล้วว่ะ เจออาวุธว่ะท่านผู้ชม มีคลิปหน่อย เอานี่ไง จัดการได้ไหม เฮ้ย อืม เราไม่มีตังค์อ่ะท่านผู้ชม เอาของไปขายได้ไหม อ่า เนี่ยครับ อันนี้ขายแล้วกัน ปึ๊บ ขายไปก่อน ปึ๊บ เอาเฮ้ย อ่าโอเคแล้วก็ซื้อนี้มานะน่าจะช่วยได้ละมั้งคิดว่าน่าจะเป็นหิวอาหารนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิด เนี่ย โอเค หาซื้อเอาก็ได้นะครับนะก็น่าจะประมาณนี้นะเอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ